ให้พี่ถามเราจริงแล้วทำไมเราถึงสักชื่อผัวตอนนั้นอะ
อืมตอนนั้นหนูเด็กไงยังไม่รู้ยี่หน่อยเน่
รัก
รัก
รักล้นใจไง
อืม puppy love
<laughs> ก็เลยแบบว่าอยากมีชื่อผัวติดไว้เออ
ใช่
แล้วตอนนี้คือเลิกกันละ
หลุดพ้นแล้วอ่ะ
เนี่ย ถ้าย้อนกลับไป
เอาเหมือนเดิม
เอาชิบหาย <laughs> ก็รักกันเนาะตอนนั้นเนาะในยุคนั้นใช่ไหม
<laughs> ใช่
อืมแต่พอว่าพอเราโตขึ้น
โตขึ้นแล้วความคิดก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน
หรือว่า โดนเขาทิ้งหรือเปล่า เขารอ
มีว่าหล่อ
อืม <laughs> ไม่งั้นไม่สักหรอกเนาะ ตอนนี้ก็กลายเป็นอะไรเนี่ย เป็นไอ้ไม้ใกล้กับเป็นไอ้ไม้ไปนะ <laughs> ก็อันนี้เป็นงานแก้นะงานแก้ชื่อผัว <laughs> สักวาเลนไทน์เนี่ยโอ้ยใครอยากแก้ชื่อผัว ติดต่อมาได้นะตอนแรกน้องมันอะอยากได้รูปเนี้ย มันบอกผมว่ายังไงก็ได้ขอให้เป็นรูปไอ้มอนเตอร์ไอ้ไม้มอนเตอร์เนี่ย คือไอ้รูปเนี้ยมันแก้ไม่ได้อยู่แล้วมันแก้ทับชื่อไม่ได้ผมก็เลยแบบออกแบบให้ออกแบบให้แบบว่าให้มันแก้ได้ ให้ชื่อมันหายไปตอนนี้ชื่อมันหายไปแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกันได้เลย ตอนแรกอะชื่อมันเข้มมากชื่อผัวมันอะ กระหลงปุ้งเป่งไง เออพอชื่อมันปุ๊บมันแก้ได้อ่ะผมก็อ่ะออกมาเป็นแบบนี้โอเคประมาณนี้